ไม่ได้ What the hell กุญแจกุญแจ กุญแจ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  พลาดสักห้องแน่เลย พลาดห้องไหน ขอร้องเลยอยากจบเกมไวๆ นี่เปล่า ยังไม่ได้เปิดเลย ยังไม่ได้เปิดมันก็ไม่มีอยู่ดี เข้าใจ ห้องเดียวกันคนละเตียง Very good โรงพยาบาล นี้ดีมาก บ้าแล้วบ้าแล้วตอนนี้บ้าแล้ว ไปไหนเฮ้ย ตื่นมาหน่อย ไม่มีไปไหนเนี่ย สปีดรัน มานั่งงงโอ้ยนี่ โอ้โห หวัดดีไก่งวง น้องไก่งวง ปึ๊บ ห้องไหนนะ ห้องนี้ใช่ว่าน่าจะมีคีย์การ์ดแล้วหรือถ้าไม่มีก็ ไม่รู้ละ เพราะคีย์การ์ดอันนั้นก็ใช้ไม่ได้ ห้องไหนนะห้องนี้ห้อง ฮะ ไหนวะ กุญแจไปเปิดห้องไหน ห้องไหนยังไม่ได้เปิดอ่ะ ห้องด้านบนเหรอ ห้องด้านล่างห้องด้านล่างสุด หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ น่าจะเป็นห้องด้านล่างสุดนะครับ ครับ เราจะเอาชีวิตรอดผ่านไปในนี้ให้ได้ เสี่ยงเป็นไรก่อน ต้องได้และต้องได้ ว้าว ว้าว ห้องใต้ดินลับ โว้ โอ้โห เอเลี่ยน โอ้โห เอเลี่ยน เอเลี่ยนบุกโลก เสียงน่ากลัวมาก เหมาะกับการโดน jump scare โอ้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  ด้านบนไม่ต้องเปิดหรอก มันไม่มี เฮ้ยคีย์การ์ด นี่คีย์การ์ดแดง จะได้ไปแล้ว ห้องนี้ ว้าว ตัวใหญ่ ไก่งวง มีกระป๋องให้ด้วย เยี่ยมเลย แล้วบนสุดไม่ต้องเปิด เพราะเราหยิบไปถึง ดีแล้วห้องนี้ไม่มีอะไร โอ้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 กล้องกล้อง ปึ๊บ มันจะไม่มีอะไรเลยเหรอ มีบางเลย เนี่ย โค้ดลับ ไม่รับ โค้ดที่ไม่รับ กุญแจ น่าจะเอาไปเปิดด้านบนละ อ๋อห้องเก็บ อะไรอะ ต้องการอะไรนะ power ต้องการกระแสไฟพลังงาน Amazing Thailand ไป ขึ้นไปเปิดข้างบน ไก่งวง ไม่อยากเดินไปทางไก่งวง ไก่งวงน่ากลัว เราแรงเรามันตึงเกินต้าน เดินผ่านใครตายกันหมด เดินผิดทาง โอเค เป็นการออกกำลังกาย ฮะ โอ้ ไปเปิดลิฟต์มันแล้วโอ้ มันใช้คีย์การ์ดแล้วไม่มาเปิดอะไรนี่ห้องเรียน เออ ว้าว Amazing อะ What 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 แรงเรามาตึงเกินต้าน โอ้ แรงมาตึงเกินต้าน นะ หาของ บักสุด อือหือ สำนักงานเลย มันต้องมี เคย เราจะไม่พลาดนะครับ เพราะว่าเราเคยพลาดมาแล้ว โอ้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 ยเบาได้เบา เช็คทีดิ อ๋อมีแต่ไฟฉาย รอบนี้มีแต่ไฟฉาย แรงโคตรตึงว่ะแรงเราตึงเกินต้าน เก็บไฟฉายซะหน่อย อุ้ย อันนี้หรือเปล่า กล่องไฟใช่ไหมต้องเอาไปใช้ มีคันโยกด้วย หาห้องนี้ก่อนห้องสว่างสว่าง มีเสียงยั้วเยี้ยมาอีกแล้ว นี่มันเป็นกุญแจเปิดด้านบนละ โคตรเข้าห้องล็อกเกอร์อยู่ห้องนี้ ปึ๊บ มีไหม ไม่มีสักอย่าง เอ้ยติดอะไร ค่อยมางานใหญ่ ไปห้องนี้ก่อน นี้โล่ง มาหาตรงนี้ มีชะเลง ใช้งัดด้านล่างเนาะ ด้านล่างใช่ แล้วก็ที่อื่นอีก
เออทำกันบ้านยัง
มา ห้องนี้ โอ้ ดูแล้วลำบากเลย เห็นชะตากรรมตัวเองต้องสำรวจอีกนาน ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ อยากให้หาเร็วๆตอนนี้ปวด อึ พูดไม่ได้ติดเหลือง โอ้ ว้าว Amazing ประตูโคตรเยอะ Amazing ว้าว ห้องโคตรกว้างไม่มีอะไรให้ใช้เลย เกมดีมากครับแป๊บหนึ่ง ไปละ เขียนกำลังมาอยู่ในเกมแล้ว โอเคนี่ ดาวน์โหลดได้รหัสมาเนี่ย เหนื่อย โอเค เล่นกันต่อเลย มีของมานิดหน่อยนะ ห้องนี้เราเปิดไปแล้ว เหนื่อย โอเคนะ เหนื่อย ห้องนี้ เพื่ออะไรโอ้ย การ์ด ว้าว การ์ดกี่ใบเนี่ย มีหลายใบแล้วนะ ต่อไป นี่ ทำอะไรได้ไหมไม่ได้ใช่ไหม เราจะต้อง ทำอะไรต่อ เปิดประตู ตรงนั้น แล้วก็ไปด้านล่างไปเปิดตรงนั้น เฮ้ย ตอนนี้มีสองทางนะครับที่ออกได้ด้านบนกับด้านล่าง ห้องไหนล่ะ เหนื่อยจนลืม อ่ะห้องนี้ห้องนี้ โอ้ยังเปิดไม่ได้ โคตรน่าเบื่อ มาลงไปด้านล่างเลยอะ ไม่ต้องรอละ ฮัลโหลทุ่งปุ้ยสองตัวเลย ปึ๊บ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  เดินเดิน เดินลง งัดงัด เฮ้ยเราเปิดได้แล้ว เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้ทำไง เอ้าทำไง ทำไง เฮ้ย แรงโคตรตึงช่างมันลองไปทำน้ำมนต์ก่อน แรงเรามันตึงเกินต้านโอ้ยไม่ใช่ ตึงเกินต้าน ปึ๊บ เดินเดินเดิน ออกได้หรือยัง มันต้องมีกุญแจด้วยใช่ไหม รหัสอะไร 5931336ลอง ไม่ใช่ 592136 5 9 1 1 3 6 5 9 4 1 3 6 หรือว่ามันถูกแล้วแต่มันไม่ให้ 59 51 36 59 6 1 3 6 5 9 6 1 3 6 5 9 7 1 3 6 5 9 8 1 3 6 เฮ้ย อัจฉริยะพอเล้งเรามันตึงเกินต้าน ว้าว ยี่ จับจบเพียงเท่านี้แหละ อยากไปแล้ว